พูดถึงวันนี้ครับ ผ่านตั้งแต่เซมิโปรมาแล้วถึงตรงนี้ได้มาถึงรอบชิงชนะเลิศมองไงบ้างครับกับเส้นทางที่ผ่านมาฮะ
ก็เคยก็ได้พูดกับน้องๆนะครับ ไอทีมเขลางก็คือทีมเราเป็นทีมที่ young boy เป็นทีมที่เราต้องพัฒนา เด็กๆพวกนี้มาจาก ไม่เคย semi-pro นี่ไม่เคย 98% ก็คือไม่เคยผ่านลีกอาชีพมาก่อน แล้วก็เด็กๆพวกนี้มีความตั้งใจ ก็ตั้งแต่ semi-pro ก็คือ มันก็ต้องต่อยอดมาตั้งแต่ไอ amateur league ปีที่แล้วนะครับนะก็เด็กพวกนี้ก็เป็นโครงสร้างหลักของ ท้องถิ่นของจังหวัดลำปาง แล้วก็บอสประธานเก่งเขาก็มีความตั้งใจที่จะทำทีมเขลางขึ้นมา เพื่อให้ เป็นทางเลือกของแฟนบอลชาวลำปางได้มีบอลเชียร์ต่อ ก็รู้สึกก็ภูมิใจกับเด็กพวกนี้นะครับ ก็ จากตั้งแต่ semi-pro แมตช์แรกมาถึง เส้นทางแมตช์ชิงของวันนี้ ก็น้องๆก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นละ ได้ประจักษ์ละ ว่า ใจเด็กพวกนี้คือ 100%
กับปีที่เรามาถึงครับกับ T3 ซึ่งแน่นอนว่าเขลางกลายว่าเป็นทีมเดียวที่เป็นตัวไทย 100% ถือว่าสมบูรณ์พร้อมไหมครับสำหรับซีซั่นใหม่ที่จะมาถึง
ก็ซีซั่นนี้ก็โอเคครับ สมบูรณ์ คือเชฟเตรียมทีมมาต่อเนื่องนานละก็คือ 100%ก็คือเด็กไทยของเราเนี่ยแหละ เพื่อที่จะให้โอกาสของเด็กนักฟุตบอลได้พัฒนาต่อไป
มองตรงนี้เป็นความท้าทายไหมครับ
ก็ท้าทายนะครับ ท้าทายมาก เพราะว่าไอ เป้าหมายของพวกผมคือไอ ถึงไอ เป้าหมายของไอประธานเขาก็คือแบบให้อยู่รอดไม่ตกชั้น แต่ผมเป็นสตาฟโค้ชทีมผู้ฝึกสอนก็มีเป้าหมายอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเล่นยังไงก็ แฟนบอลไม่ผิดหวังแน่นอนให้เชียร์ได้มัน พัฒนาเด็กต่อไป ครับผม
แน่นอนว่าคงจะเป็นอย่างที่โค้ชว่าครับเพราะว่าโหวันนี้เล่นมันมากแล้วแฟนบอลก็มาเยอะด้วยส่งเสียงเชียร์กันตลอดเลยมีอะไรฝากถึงแฟนบอลไหมครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องดีใจกับทีมสตูลนะครับที่ได้แชมป์ไป แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาที่สนาม หรือไม่อยู่ที่ไอดูช่องทางถ่ายทอดสดของไอ supersub Thailand นะครับ ก็ขอให้ จง กำลังใจเชียร์น้องๆ เขลางยูไนเต็ด ต่อไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน